ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะป้าบัวพามาอัปเดตตะไคร้ที่ป้าบัวปลูกไว้ในเข่งค่ะเนี่ยค่ะปลูกไว้ในเข่งเราจะยกไปตั้งตรงไหนก็ได้ค่ะ ตะไคร้นี่เราคนไทยเรานี่ทำกับข้าวนี่ก็ต้องมีตะไคร้ค่ะต้มยำลาบก้อยก็ต้องใส่ตะไคร้ค่ะ สมุนไพรที่ปลูกง่ายที่สุดก็คือตะไคร้นี่แหละค่ะปลูกง่ายมากค่ะปลูกทิ้งไว้ค่ะนี่ค่ะป้าบัวก็จิ้มใส่ถุงดำไว้เนาะใส่ถุงดำ ใส่เข่งค่ะป้าบัวก็ยกออกมาตากแดดเพราะว่าเขาชอบแดดเต็มวันค่ะเมื่อดินทรุดลงไปแบบนี้ก็เสริมดินค่ะมีดินอะไรก็เสริมลงไปได้ค่ะกลบอย่าให้โคนเขาลอยค่ะอย่าให้โคนเนี่ยโคนของเขาเนี่ยค่ะลอยค่ะ เราก็กลบเนาะอันนี้ก็ทรุดลงไปอีกแล้วค่ะก็เดี๋ยวป้าบัวก็จะเสริมค่ะ พอหน้าแล้งมานี่ตะไคร้ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยมันก็จะเหี่ยวแห้งตายค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำเนาะหน้าฝนนี่ ก็โดนน้ำฝน โดยธรรมชาติเขาก็จะงามให้เราได้ตัดมาทำกับข้าวค่ะเพราะว่าแล้งมานี่ตะไคร้ยุบค่ะพอได้น้ำฝนก็จะฟื้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็รีบตัดค่ะตัดมาปลูกใส่เข่ง ใส่ถุงดำค่ะตั้งไว้ใกล้ๆใกล้ๆหม้อข้าวหม้อแกงเราค่ะเราจะได้ตัดมาทำกับข้าวได้ง่ายๆค่ะเนี่ยค่ะป้าบัวปลูกไว้ก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เริ่มแล้วเนี่ยค่ะโคนเขาจะลอยแบบนี้ก็เอาดินกลบค่ะเอาดินกลบ เนี่ยค่ะ ป้าบัวปลูกไว้แล้วก็เมื่อเข้างามแบบนี้ก็ ถ้า รำคาญใบก็ตัดแค่ใบรอบๆแบบนี้นะคะ ค่ะ อย่าตัดออกหมดเพราะว่าหัวเขาจะรีบแบน จูค่ะหัวจะไม่ใหญ่ไม่ขาวไม่สวยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะปลูกไว้หลายๆตะกร้านะคะปลูกใส่ตะกร้าใส่ถุงดำไว้แล้ววันนี้ป้าก็มีกระถางผักชีค่ะผักชีชีป้อมเนี่ยค่ะป้ากินหมดแล้วป้าก็จะเอาตะไคร้มาจิ้มไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตะไคร้นี่เขาเตรียมแตกแล้วนะคะเนี่ยแตกแขนงนะคะมาจิ้มไว้เลยปลูกง่ายมากคือตะไคร้ของเรานี่แหละค่ะ นะคะจิ้มไว้ นี่ค่ะเขาก็เตรียมแตกละ นะคะจิ้มไว้ค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะ ปลูกตะไคร้ มีอะไรก็จิ้มจิ้มไว้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มีตะไคร้ไว้ ทำกับข้าวกินเนี่ยค่ะ อันนี้ถุงดำ เข่ง กระถางผักเกาค่ะ มีตะไคร้ ก็เอามาจิ้มไว้นี่ก็เนี่ยค่ะ ดึงเอาจากอันนี้จิ้มขยายได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ จิ้มได้เลยค่ะ ก็วันนี้ก็ พามาอัปเดตตะไคร้ค่ะ มาปลูกตะไคร้ไว้ทำกับข้าวกินค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เราปลูกตะไคร้เราก็ตัดตะไคร้ของเราไปทำกับข้าวเราก็ประหยัดแล้ว5 บาท 10 บาทค่ะ ปลูกง่ายที่สุดก็คือตะไคร้นะคะ ดูแลง่ายปลูกง่ายไม่มีศัตรูอะไรเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมค่ะ แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวนะคะป้าบัวก็ขอคนละ1ไลค์ค่ะ ขอคนละ1ไลค์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ชมและชอบชมและถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ